ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลอีกเช่นเคยเนาะ หลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็มาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งใน วันนี้เนาะ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับซึ่งเป็นนอยที่หลายๆท่านให้ความสนใจกันนะครับเนื่องจากว่า เป็นนอยสุดท้ายในการออกหวยฮานอยเนาะ งวดนี้ก็จะเป็นงวดวัน พฤหัสเนาะที่สิบสามพฤศจิกายนหกแปดนะครับ วันพุธที่ผ่านมาเนาะสิบสองพฤศจิกายนนะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ถือว่า สายวิ่งสายรูดนะครับก็ยังโชคดีเหมือนเดิมเนาะได้ไปทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ตัวที่มาเนาะ ล่างเนี่ย สามมาที่หลักสิบเนาะเก้ามาที่หลัก หน่วยนะครับ บน บนสองมาที่หลักสิบ เจ็ดมาที่หลัก หน่วยนะครับแล้วก็สามก็ยังมาที่หลักร้อยเนาะ ถือว่ามาหมดเลยนะครับ ตัวเลขที่มีตารางมีหมดเลยนะทั้งบนทั้งล่างนะครับ แล้วก็ ตรงกับชุดสองตัวที่ลุงตั่นวางไว้ด้วยเนาะทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับนอกจากท่านจะได้ จากตัววิ่งตัวรูดแล้วเนี่ยยังโชคดีได้ชุดสองตัวไปด้วยนะครับยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ สิบสามพฤศจิกายนหกแปดเนาะลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูแนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับงวดประจำวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน หกแปด เนาะในการ วิเคราะห์ สูตรให้กับพี่น้องได้รับชมในวันนี้นะครับลุงตั่นก็ยังใช้ รูปแบบนะครับหรือว่า ตารางวางตัวเลขเนาะ ที่ใช้มานานนะครับแล้วก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ พี่น้องก็คุ้นเคยกันดีนะครับเวลาจับชุดเพิ่มเติมก็ ง่ายนะครับเนื่องจากว่า คุ้นเคยกันมานานแล้วนะครับส่วนหลักการในการหาผลลัพธ์ก็ ยังเหมือนเดิมนะครับ ลุงตันยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับทั้ง แนวทาง หรือว่าตัวที่จะเอามาใช้ในการหาผลบวกเนาะ ก็ยังใช้หลักการเดิมอยู่นะครับเนื่องจากว่า ตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์เนาะที่เอามาวางในตารางนะครับ ถือว่า ยังเดินดีตามปกติอยู่เนาะ งวดที่ผ่านมาก็ ถือว่ามาบนมาล่างเลยนะครับสำหรับตัวเลขที่ให้ไปนะครับ วันที่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ สามตัวบนนอย วี พี ก็คือ สาม สองเจ็ดนะครับ สองตัวล่างก็จะเป็น สามเก้าเนาะ อันนี้ก็เป็นผลของ ฮานอย วี ไอ พี งวดที่ผ่านมานะครับ ตัวที่มา ตัวที่มาเนี่ยบนเนาะบนเนี่ย สอง สองมาที่หลัก สิบบนนะครับ สาม สามมาที่หลัก ร้อยนะครับแล้วก็เจ็ดเนาะเจ็ดก็มาที่หลัก หลักหน่วยนะครับส่วนล่างก็เหมือนกันนะครับ ล่างสามมาที่หลัก สิบบนเนาะแล้วก็เก้ามาที่หลักหน่วยนะครับ ก็ถือว่ามาหมดเนาะ ตัวเลขที่ ที่เข้าเนี่ยมาหมดเลยนะมีในตารางหมดเลยนะครับแล้วก็ ตรงกับชุดสองตัวที่ลุงตันวางไว้ด้วยนะครับลุงตันวางเจ็ดสองไว้ มาเข้าสองเจ็ดเนาะวางเก้าสามไว้ก็มาเข้าสามเก้านะครับก็ถือว่า ชุดสองตัวนั้นมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ หลายท่านก็คงโชคดีกันเนาะ ส่วนงวดประจำวันที่ สิบสามพฤศจิกายนนะครับหลังจากที่ลุงตันได้ทำการ วิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำมาลงในตารางนะครับ ตัวเด่นตรงกลางนะครับงวดนี้เนาะลุงตันให้ ศูนย์นะครับ เป็นตัวเด่นตรงกลางนะครับ ส่วนผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้นะครับแถวที่หนึ่งนะครับหรือว่าแถวข้างบนเนาะ ได้ ได้เก้านะ อ่าแล้วก็แถวที่สองข้างล่างนี้นะครับได้ หนึ่งเนาะ อ่า ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวาเนาะ เก้าอ่าเก้าแล้วก็ศูนย์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เป็นแปดนะครับแล้วก็ แถวที่สองนะครับหนึ่งหนึ่งแล้วก็สองเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์นะครับ อ่าก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับผลลัพธ์ในตารางงวดนี้เนาะ ทีนี้ก็มาดูชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นประจำงวดวันที่ สิบสามพฤศจิกายนเนาะก็จะ มี ศูนย์เนาะมีศูนย์ มีหนึ่งมีเก้านะครับ อ่าทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัวเนาะ ชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวก็จะ เริ่มจากตัวเลขที่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะ ก็จะมี ศูนย์ศูนย์นะครับ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า อ่าต่อมาหนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะครับแล้วก็สองศูนย์ สองแปด สองเก้านะครับ อ่า นี่ก็เป็นชุดสองตัวเนาะที่ <coughs> วิเคราะห์ได้จาก ผลลัพธ์ในตารางทั้งสองแถวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตันวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับจุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะในการนำเสนอหรือว่าการใช้รูปแบบนะครับ ลุงตันก็ยัง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะในระยะนี้นะครับ รวมถึงการ หลักการในการหาผลลัพธ์เนาะ ก็ยังใช้หลักการเดิมอยู่นะครับตำแหน่งตัวบวกที่จะเอามาใช้ในการ หาผลลัพธ์เนี่ยก็ยังเป็นตำแหน่งเดิมอยู่นะครับถือว่า สูตรที่ใช้นะครับยังเดินดีอยู่นะครับยังสามารถ วิเคราะห์ให้กับพี่น้องได้รับชมกันต่อได้นะครับ โดยเฉพาะท่านที่เป็นสายวิ่งสายรูดเนี่ยคงทราบดีนะครับเนื่องจากว่า โชคดีกันมาอย่างต่อเนื่องกันอยู่นะครับก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตันก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตันมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตันฝาก กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตันลงให้ได้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ